กลับเข้าสู่รายการหักเหลี่ยมโจรกันในช่วงนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนเหมือนเช่นเคยค่ะ เรามีพริตตี้หนุ่มไม่หล่อนะคะ จะมานำเสนอเสื้อยืด วันนี้ค่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราไม่ขายเพราะเราแจกฟรีค่ะ
บอกได้เลยฮะ ผมนะฮะพิตตี้ไม่ได้หล่อมากแต่อร่อยเวอร์นะครับผม
โอ้โห
มามอบให้ด้วย
อยากได้ตัวนี้ทำยังไงคะ
แชร์สิครับแชร์ภัยสังคมที่ทุกคนเนี่ยนะฮะอาจจะเจอเรื่องราวมาอย่างเช่นอาจจะถูกเรียกอะไรถูกจี้ถูกปล้นถูกโจรขึ้นบ้านถูกหลอกทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ ถูกหลอก ปลอม Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
โอ้ได้หมด ได้หมดนะฮะแชร์มาในแฟนเพจของรายการหักเหลี่ยมโจรนะฮะก็เรื่องราวถูกใจก็รับไปเลยนะฮะเสื้อเชิ้ตแบบนี้ทีเชิ้ตหนึ่งตัว
ค่ะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อซะจริงนะเนี่ยโอ้โหมันดูดีจริงๆเลยว่ะ
กินยาผิดปะเนี่ย
ฮะ
ฮะกินยาผิดปะ
โอ้ inner มากอะ <laughs> ไม่กับผมจะบอกว่าหล่อแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ชอบแบบดูแบบเฟี้ยวๆเกเรหน่อยๆอะไรเงี้ย
<laughs> inner มาก อ๋อมีหน้าต้องแบบว่าแจ็คเก็ตหนัง
เฮ้ยไอ้วะ
ไอ้ยะถึงแม้ว่าจะสภาพอากาศบ้านเราร้อนมากคุณผู้ชมดูสิคะเหงื่อแตกขนาดนี้
มันก็ต้องไม่ look bad boy ไงผู้หญิงชอบ
อ๋อ อ่ะจริงๆวันนี้คือเป็นเรื่องของ bad boy
bad boy นิดๆเยอะไหม
ไม่นิดละมั้งคนนี้ คือบอกเลยนะคะว่าโจรร้ายรายเนี้ยเป็น bad boy
อ่า
ไม่ใช่ bad boy ธรรมดานะคะเป็น bad boy ที่หล่อมากอ่ะคือถ้าเทียบกับโจรแล้วนะถือว่าเป็นโจรที่หล่อจริงๆนะ
อืม อืม
โจรหน้าตาดียังไม่พอ เจ้าชู้อีกต่างหาก
โอ
พูดเลย
้ เกลียดเหรอเกลียดที่เป็นโจรหรือว่าเกลียดที่เจ้าชู้
คือ อืม เกลียดเจ้าชู้
โธ่
เกลียดที่เป็นโจรสิ
เหรอเออนะฮะเรื่องราวเป็นเรื่องของโจรหน้าหล่อเหตุการณ์จำลองจะเป็นยังไงไปชมครับ
อ๋อ ค่ะ
ล้วงตับโจร ฝนจะตกรถจะติดแต่ถ้าคนคิดจะทำชั่วแล้วนะฮะมันไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นละครับคุณผู้ชมมันเอาทุกกรณี คุณตำรวจก็ต้องมารับมือทุกสถานการณ์เช่นเดียวกันนะฮะ เจ้าโจรรายนี้ครับฝนจะตกแค่ไหนมันก็ไม่สนดันด้นมาขายยาให้จงได้
เฮ้ยตำรวจ
นั่นนะครับคุณตำรวจมาเจอเขาพอดีเลยฮะ
โอ้ย
คุณทำอะไรเนี่ยคุณสมศักดิ์
อะไรละจ้า
เป็นหมวดแล้วเว้ย ยังไม่เลิกใช่ไหมเนี่ยค้ายาเนี่ยฮะ
เลิกแล้ว
เลิกเมื่อไหร่
ตอนนี้แหละหมวด
ตลกแล้วคุณสมศักดิ์ฮะเดี๋ยวไปเล่นต่อที่โรงพักนะไป
แหม เป็นโจรตั้งแต่เขายังเป็นจ่าตอนนี้เขาเป็นหมวดแล้วเว้ยเฮ้ยนี่โอ้โหลูกค้าเก่าค้าประจำเลยนี่ครับเนี่ย
จ่าทุกปีเลยว่ะจ่า
จ่าอะไรล่ะเป็นหมวดแล้วเนี่ยดูดาวเลยเนี่ย
ถูกต้องนะครับหมวด
โอ้โห
ตลกกับคุณสมศักดิ์
มีตัดพ้อเล็กๆน้อยๆ
ไม่ต้องกลัวนะผมเนี่ยยังจองที่เดิมไว้ให้คุณอยู่ที่เดิมห้องเก่าที่เดิมเวลาเดิม
ติดแอร์จ้ะ
ติดแอร์ตลกเลย
อ้าวครั้งที่แล้วเป็นพัดลมจ่ามีดาวเลยห้องนั้นก็ต้องมีแอร์เลย
<laughs> มีแอร์แล้วตุ้ยจะบ้าเหรอโรงพักมันไม่ใช่โรงแรมคุณสมศักดิ์ทำไมคุณต้องค้ายาด้วยเนี่ย
ก็ผมเป็นภาระเยอะดิจ่าจ่าไม่เข้าใจหรอก
ภาระเยอะเลยต้องปล้น
คุณจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ทำงานละเฮ้ย
ก็ผม มีความจำเป็นนะจ่า หลายอย่าง
ทุก
จ่าไม่เข้าใจวัยรุ่นหรอก
ทุกคนก็มีภาระมี ความจำเป็นทุกคนแหละ คุณ
อ๋อ
โอ้โหเจ๊คนนี้นี่มายังไงครับเนี่ยมาถึงก็บุกประชิดตัวผู้ต้องหาแบบนี้เลยนะฮะ
คุณตำรวจจับแฟนหนูทำไมคะเนี่ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนี่นี่ใครเนี่ยคุณสมศักดิ์
โอ้ยพี่เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้เจ็บตรงไหน
ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้ก็เจ็บ
ตรงนี้
เดี๋ยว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 
แล้วข้อมือใส่ไว้ทำไมใส่ไว้ทำไมนี่เจ็บไหมจ๊ะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆคุณสมศักดิ์ครับนี่คือใครครับ
เมีย
นี่เมียคุณเหรอเนี่ย
จ้ะ
ที่คุณไปเจอกันที่ไหนเนี่ย
น้ำท่วม
สวน
ที่ไหนได้โอ้โหที่แท้
สวนสัตว์แล้วเนี่ย
ก่อนที่
ก็เป็นภริยาของหัวหน้าโจรนี่เอง
หมูเอ้ย ผู้หมวดนะคะจะทำอะไรแฟนหนูเนี่ย
อืมนั่นไงอ้าวจำผิดกันทั้งผัวทั้งเมีย
ขอให้เขา
สมกันดีจริงๆเลย
ดีเลยครับเดี๋ยวผมจะนำเขาเนี่ยเข้าข้างในแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งเข้าได้ไหมคะขอให้เขากินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเข้า อย่าเพิ่งทำอะไรแฟนหนูนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะพี่นะ
ผมพอจะเข้าใจคุณนะครับคุณสมศักดิ์ว่าคุณเอาเงินไปทำอะไรเดี๋ยวรอ
เมียผม
เมียฮิปโปแคะคุณเนี่ยไปซื้อข้าวมา
อ้าว แล้วนั่นน้องคนสวยนั่นใครอีกล่ะครับสวยมาแต่ไกลเลยทีเดียว
เมียผมจ้ะให้เกียรติหน่อยโธ่
พี่คะพี่หลอกหนูทำไมอ่ะ
หืม
หลอกไม่หลอกหรอกพี่ก็ทำเพื่อครอบครัวของเรานะจ๊ะ
เอ๊ะนี่นี่ใครล่ะครับคุณสมศักดิ์
เมีย
เมีย
อ้าวเฮ้ยนั่นเมียเพิ่งไปนี่นาแล้วนี่ก็เมียอีกมันยังไงกันล่ะครับเนี่ยโอ้โหพ่อโจรสุดหล่อพ่อณเดชน์คูกิมิยะ นี่ก็ไปซื้อข้าวมาให้สามีแล้วครับ อ้าวโอ้โห
โอ๊ย
ชนกันอีกแล้วเดินไม่ระวังเลยนะเจ๊
ทำไมจะรีบไปไหน ผัวโดนจับอยู่ข้างในโอ้ยเหมือนผัวพี่เลยผัวพี่ก็โดนจับนั่นน่ะสิรีบไปดีกว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยหิวแย่เลย
เดี๋ยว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 อะไรนะผัวชื่ออะไรนะ
คะ สมศักดิ์
โอ้ยผัวฉันก็สมศักดิ์จ้า
โอ้ยคนสมัยนี้ชื่อแบบโหลเนาะ
แม่หัวชื่อเดียวกันซะอีก หรือว่าหรือว่าจะเป็น
เดี๋ยวค่ะพี่เดี๋ยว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 ที่เธอบอกว่าผัวเธอโดนจับนี่ชื่ออะไรนะสมศักดิ์สมศักดิ์ใช่ผัวฉันที่โดนจับก็ชื่อสมศักดิ์ก็นั่นไง
ใช่แล้วครับแม่
เอา
ยังอุตส่าห์มาทำหน้าละรื่นชะตาจะขาดอยู่แล้วนะแก งงงิงงงงิงรสนิยมหลากหลายเหลือเกินนะฮะนี่ยังจะมีเก็บมีซ่อนไว้อีกหรือเปล่าครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่จะถามเขาถามฉันก่อนว่ากางเกงกางเกงเนี่ยมาจากไหนมายังไง
หล่อจ้ะ
อะไรเนี่ยหนูก็
ลุยมาเลยครับลุยมาเลยเจ๊อย่าไปยอมศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเออเสียทองท่วมหัวอยากได้ผัวก็เอาไปเลย <laughs> จะบ้าเหรอ
เฮ้ยหยุด ถ้าไม่หยุดนะ จะขังรวมให้หมดเลยเนี่ยรักกันมากใช่ไหม
โอ้โหนี่จับโจรแล้วก็ต้องมาลำบากยาศึกอีกนะฮะเนี่ย
เอาละครับเอาละครับทุกคนใจเย็นๆนะครับ
จะทำอะไรก็รีบทำกันนะเจ๊
เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณสมศักดิ์เนี่ยเข้าไปด้านในแล้วตอนนี้พวกคุณสามคนเนี่ยมีอะไรจะสั่งเสียเขาเนี่ยก็สั่งซะตอนนี้นะครับ
เออ น้องๆทุกคนจ๊ะ
เหมือนจะจบแบบ happy ending อู้หู
คือพี่เนี่ย รักทุกคนเลยจ๊ะ
รักทุกคน อ่ะพี่จ๋าหนูก็รักพี่อันนี้ข้าวพี่นะ
ข้าวของพี่ ใจดีเสมอ
เอาไปกินข้างในปากท้องนะสำคัญนะพี่นะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
รักพี่มากเลยแล้วตอนดีๆอย่างนี้ไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะไอ้สง
โอ้
ไม่ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมหักมุมขนาดนี้เอาเอาให้ครบครับเอาให้ครบทุกคนเลยครับ
แต่ถ้าหน้าตาดีแล้วนิสัยแย่แบบนี้ฉันก็ไม่รักหรอกนี่แน่
โอ้โห
สมน้ำหน้ามันฮะเจ้าชู้เหลือเกินนี่
สุดเลย
โอ้ขอโทษด้วยนะคะ
อ้าวทำไม
ไปหาเพิ่มในคุกกันละกันนะแต่ระวังจะได้สามีมานะฮะโอ้โห แหม ไม่น่าเลยจริงๆ
โอ้
เป็นยังไงล่ะคุณสมศักดิ์ มีเมียเยอะ ขายยาไปเลี้ยงเมียเนี่ยคุ้มค่าไหม
โหจ้ามันเป็นวิถีของวัยรุ่นโอ้
หมู หมูจ่าอะไรล่ะหมวดเว้ย
เออหมวด
เออ
โอ้
ไป ไปหาเมียเพิ่มข้างในเอานะ
แกงจะได้แต่ผัวสิจ้า
ไป
เออนะออกจากคุกมานะเตรียมตัวเลย
อืม เออ
เตรียมตัวเคลียร์กับเมียที่บ้านนิดนึง
ป่านนั้นจะเมียจะยังอยู่ครบหมดไหม
แต่ก็น่าสงสารตำรวจนะแทนที่จะต้องมาเคลียร์เรื่องยาใช่ไหมดันไปเคลียร์เรื่องภรรเมียต่าง
เออ ไม่ใช่มีแค่สองสามคน
ๆสี่ห้าคนน่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
คือต้องบอกเลยนะคะว่าวุ่นวายกับว่าการแยกภรรยานี่มากกว่าการจับอีกนะ
เออ เออ
คือแต่กว่าที่จะได้หลุดจากคุกออกมาป่านนี้เมียทิ้งหมดแล้ว
ไม่แน่หรอกเขาออกมาก็หาใหม่ได้เพราะเขามีหน้าเป็นอาวุธ
โอ้ เออก็ไม่แน่ โอ้นั่นก็สิ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงจากตำรวจหน่อยดีกว่านะฮะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
นั่นก็จริง
มันจะมีเหตุการณ์แบบเราก็ไม่คิดว่าจะมันคือหลังจากไปถึงโรงพักปุ๊บใช่ไหมฮะผู้ต้องหามันได้รับบาดเจ็บที่เข่า ก็เลยผู้ต้องหาเนี่ย ไปส่งโรงพยาบาลก่อนเพื่อรักษาแผล ที่โดนอาวุธปืนมันลั่นโดนเข่านะ พอรักษาเสร็จก็กลับมาปุ๊บก็มีภรรยาเข้ามาสามคนนะฮะ ก็มาก็ต่างคนก็ต่างอ้างว่าตัวเองเป็นภรรยาคนนี้คนนี้ก็โวยวายจะทะเลาะกันน่ะ ตำรวจก็ต้องห้ามบอกโอ้โหตายแล้วนี่สถานที่ราชการไงก็อยู่ในความสงบหน่อยครับ ครับ เราก็สอบถามว่าเป็นภรรยาทั้งสามคนเลย แต่ไม่ทราบคนไหนก่อนคนไหนหลังนะ <laughs> เราไม่ทราบเขาจะหน้าตาดีแบบหล่อเข้มคิ้วเข้มจมูกโด่งเลยแหละนั่นแหละหน้าตาดี
ซึ่งถ้าจะหล่อขนาดนี้
ก็เอาไปใช้ในทางที่ถูกเนาะ
ถูกขายยาบ้าเป็นสิ่งไม่ดีถ้าอยากจะรวยหวังรวยทางลัดยังจะดีกว่า
อืม อืมโดยการ
เออ ถูกกฎหมายไงซื้อลอตเตอรี่สิคะ
ซื้อลอตเตอรี่
เออ
เฮ้ยมีสิทธิ์ได้สี่ล้านนะตอนนี้นะเขาปรับราคาใหม่แล้วด้วยนะฮะ
เออ ขอบอก ยิ่งบางคนเนี่ยนอนฝันถึงเลขอะไรเนี่ยต้องยิ่งรีบไปซื้อเลยนะ
อือหือ
เออ
งวดที่แล้วผมฝัน
เป็นไง
กก็ฝันไง
อ่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
โว้ยฉันก็นึกว่าแกฝันแล้วแกได้เลขฉันจะได้ขอไปซื้อ
ก็ฝันเฉยๆไม่มีอะไร
งั้นพักก่อนค่ะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะลอตเตอรี่พารวยเอ๊ะหรือจะพาซวยดีเออ
เออ
แต่ว่าอยากได้ไงไม่มีตังค์แต่อยากได้อะ
หักเหลี่ยมโจร